สวัสดียามเช้าครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ เช้านี้เราตื่นมา check out จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแถวแอตแลนตาที่มี ซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นของเกาหลี เยอะแยะนะครับ วันนี้เราจะช้อปปิ้งกันแล้วก็จะกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้ไปหากาแฟกินกันก่อน มันมีร้านขนมปัง ของปารีสด้วย เดี๋ยวจะซื้อขนมปังกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างในครับผม ไม่รู้จะมีเพลงหรือเปล่านะ ดู เข้ามาแล้วครับ เมาส์ลอกเห็นกัน
เอาอย่างเมาแล้วเห็น
นอกเพื่อกัน เอาล้อเข็นกัน นี่มันก็เป็นห้องแอตแลนตาแล้วก็ อันนี้แอตแลนตานะครับ มีขายไม้กวาดครับตายโอ้กระทะ เอาไป
แกแอปเปิลว่ะ นี่อย่างนะ
อันนี้เป็น
ขิง
โซจูนะครับโซจูที่เด็กๆกินกัน
นี่กับรสแอปเปิล
อันนี้มาดูโซนผลไม้ครับเนี่ย โซนนี้เป็นโซนผลไม้ ครับนะครับ ไป อันนี้ก็เป็นโซน อาหารทะเลนะครับโอ้ต้องดูเขาไปดู เขาห้ามเข้านี่หว่า ปลาโอ้โหล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มาก ล็อบสเตอร์ปลา กุ้ง กุ้งแม่น้ำ ปลาซาบะ นี่คืออย่างนี้ ขนมอย่างวะ
ถามว่า เรียนบอกว่าคนใกล้เนี่ยคุณจะซื้อที่อันน่ะ
อย่างวะ
ชูโรสขนมที่ยะแต่ว่า
ขนมชูรสโอ้ชูรสนักแกวะ
บ่ใช่ชูโรส มันคือไก่จากอันนั้น ยังไปร้อน
นะ
หนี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 ไก่จากอันนั้นห้ามอยู่ใกล้
ตอนนี้เรา เช็คของไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่เพราะว่า จะไปกินกาแฟกัน เป็นร้านเค้กนะครับเป็นร้านนะ เบเกอรี่ นั่นที่ว่าเหมือนนั้นน้ำปลาลิดอยู่ดีนะ
ตอนนี้กัน
เนี่ยครับ ก็เหมือนเสียทีเดียวเว้ย ดูพอกัน หาขนมกินกัน
เอาอันนี้เอาอเมริกาโน่
อเมริกาโน่กัน อังเดละ
น้องเดียวเอาเป็น
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ
เนี่ยมันจะแยกช็อกโกแลตกับน้อยช็อกโกแลต
สั่งฮอตช็อกโกแลตก่อนนะครับ ครับตอนนี้เรา
สตรอรี่
นั่งกินกาแฟกันอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของอะไรนะเกาหลีเหรอ
เอชมาร์ท
S Mart S Mart S Mart นี่เป็นรวมเอเชียครับ
เดวิดเดี๋ยวมาเดี๋ยว ที่5 บาท5
ช็อกโกแลต
บาทไปพอดี มันก็เลยจม มันต้องเสียราคาบัตรเครดิตเขียนเสร็จ
ก็จะกินมาได้มันห่อนนะ หาดูอาหาร อันนี้อาหารอย่าง
เขาเนี่ยวางเป็นเซตเป็นเซตไว้ไหนมันก็ อุ้ยเขามีคล้ายๆเป็นโต๊ะเลยนะ เนี่ย
อย่างวะ
เขามีคล้ายๆเป็นโต๊ะตัวอ่ะ
อืม
เนี่ยมีอาหารเกาหลีกับอาหารจีนผสมกันก็ไม่เหมือนใครนี่เลยอ่ะ
ไข่นี่กับไข่ลูกเขย นี่เป็นพวก อันนี้เราจะมาซื้อเป็นพวกกิมจินะครับกิมจิเกาหลีนะครับนี่ของจริงของจริงครับ กิมจิ ซื้อไปคนละกระป๋องกระปุ้ย กระป๋องละแพงมากกระป๋องละ15 เหรียญ จะเป็น
อย่างอ่ะ
นี่กุ้งทอดกันฮะ
ไหนกุ้งทอด
นี่เจ๊กะ
อันนี้เป็นอะไรพักย้ำเขาเนี่ยพักเครื่องเคียงเขาเนี่ย
เกาหลีกะ
เครื่องเคียงเขา
อันนี้ไข่แบบญี่ปุ่นอ่ะ
โคเรียเกาหลี
อันนี้พักในน้ำล้ำอ่ะสูงนะเนี่ยพักได้
กะ เครื่องเคียงก็
S Mart S Mart นะครับตรงนี้เป็นร้านเกาหลีนะครับ อันนี้เป็นร้านเกาหลีนะครับ ไปไปไปเดินหน้าต่อไปหนาวมาก ดีแล้วเปลี่ยนกางเกง นี่เป็นไอ้ปลาแห้ง
เราเจอไอ
นี่ครับเป็น ช่วงเวลาของการช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้ง
ของไทยนี่อยู่ตังใด อันนี้ เข้าไป
ไปไปไปมีเป็นซอยเป็นซอยไป ครับเซซอยนี่แหละครับ
ขายน้ำปลาที่ปลารส
โผล่มาทางนี้แล้วลาลาลาหน้ากล้อง
อยู่ไหน
อันนี้ก็เป็นโซน ของแห้งของเครื่องใช้ครัวเรือนของเกาหลีนะครับ อันนี้
ไปไหนวะเข้าไปห้องเพื่อน
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลีนะครับเนี่ย นี่ครับการช้อปปิ้งของเรานะครับนี่ซื้อของได้หลายอย่าง ของ ฟิเซอร์ก็มี ของใช้จ่ายในบ้านก็มีเราไปเช็คของกันเช็คตังค์กัน ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยว ไปต่อไลน์กันไปต่อไลน์กัน มันละลานตาไปหมดไม่รู้จะซื้ออะไร
ไปกุ้งเอาไปกินงบงบงบตะกี้ป้าแผ่นเอาฟัง
บ่เอามันมี ถ้าซื้อยางมันถ้ายางมันซอดกับหมีซาซิมิกับหมี
นี่แล้วนี่ นี่แล้ว ถ้าตาเหรียญเจ้าจะไปซื้อร้านญี่ปุ่นกินร้านญี่ปุ่นตั้งนอก
นี่แหละครับ แค่นี้แหละหมดไป200กว่าเหรียญนะครับ 6,000 บาทบ้านเรา ได้ยังไม่เต็มคันรถครับ มีหลายอย่างอันนี้ที่ ตากเนื้อแดดเดียว ยังเหลืออีกรายการหนึ่งครับเหลือขนม ปารีส
สามอันพอเนาะเอากะเอียะมูนี่บ้านเฮามี
นั่นเลย ตอนนี้ก็ จะมาเหมาไอ้
เป็นยัง
ขนมปัง
ที่ปอกเอง
ก่อนนะครับ
แต่แผ่นใหญ่
แม่ครีม เอาอย่าทำก็สร้างอย่างก็
เอาครับ ช่วงนี้ก็รถเยอะหน่อยนะครับต้องพูดแข่งกับเสียงรถครับ แวะแอเรียแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับใกล้ถึงบ้านแล้วเหลือครึ่งทาง พวกที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายก็ ไปซื้ออาหารร้านลาวมา ที่ไหนนะแอตแลนตา ก็มาจกกินกันตรงกลางทางนี่แหละครับเนี่ยดูเอาอาหารโอ้ส้มตำลาว แหนมคุก นี่เนื้อแดดเดียวมุกกี้กินไหมเนื้อแดดเดียวเนี่ย อันนี้ลาบหมูนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ นี่เป็นของหวานของคาวของหวานนะเนี่ยเป็นสาคูไส้หมู อันนี้ห่ออะไรไม่รู้ใน
ตอนแรกน่าจะดีอยู่
ข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่เอาเอา
โอ้ยกินห่อเดียวคนละเกิงพละเปิ้นไปยากคนใครหักใครต้นเนาะ เมาหัว
เริ่มมันเองจะ
หิวไปก่อนหิวก็กินไปก่อนนะครับ ครับตอนนี้พายุไล่แล้วครับ กินข้าวก็ยังไม่ทันเสร็จ พายุมา โอ้โห เดี๋ยวฝนจะตกแล้วครับเนี่ยมืดมืดมาละใกล้ถึงบ้านละ ตรงนี้นะครับ พายุไล่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ครับสำหรับ ทัวร์นกขมิ้นก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับดูของ ขาไปก็ของเยอะขามาก็ว่าจะว่าไม่เยอะนะก็เยอะเหมือนเดิม นี่ครับ ทุกคน เดี๋ยวก็อาบหน้าอาบท่ากินข้าวกันโอ้โหนี่แวะ ซื้อกับข้าวที่ร้านเกาหลีมา ครับนะ ก็ ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับพวกเราก็จะพักผ่อนกันก่อน ก็ขอได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย